จุงกะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หลาของอิงเฮานะครับผม พี่น้องครับมื้อนี้ครับผมก็สิมีคลิปคลิปหนึ่งครับมาฝากพี่น้องนะครับผม เป็นเรื่องราวของคุณแม่นะครับ ที่มานำกันสองคน ครับผม กะ คาถาอุ๋งอิ๋งเป็นเหตุ จนต้องเอาเงินแสนมาให้อีหล่า เรื่องเป็นอย่างไรเฮามาเบิ่งกันครับพี่น้องครับ อ่าไปดูคลิปกันเลย เอาไหมครับพี่น้องครับ <laughs> พอดีผมปิดเสียงไว้เนาะ ไปกันเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องบีพาผู้ใดมา
เสียงคนบอกแล้วเสียงตื่นเต้นมาก
โอ้พ่อนนท์
พ่อนนท์หน้าเด็ก
ไม่ได้อ้วนอย่างในจอเลย
อ่าฮะ
รูปร่างดีนะตาหล่อใช่
ใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ
แม่บีสวยด้วย
ครับ
เออ
กำลังเอาของไปลูก
ไม่
อ๋อ
เราเอิญพอดี
เห็นพอดี ก็เลยเรียกแม่บีแม่บีอ่ะถ่ายกับพ่อนนท์แม่บีอีก
เอ้ยถ่ายกัน
ครับอ้าวบี
อ่า
เอาถ่ายด้วยกันเลยค่ะ
อ่า
น่ารักน่ารัก ถูกใจถูกใจแม่
ครับ ขอบคุณครับ
ไม่บอกว่าถ้าขายที่ได้
ถ่ายที่ได้เขาจะเอาเงินมาให้น้อง เขาบอกไว้เขาบอกไว้ว่า
หมายถึง
ขายที่
เคยบอก เคยบอก
ไม่บอกเองค่ะ
ไม่ ดู
ดูไปแล้วก็บอก
ดูแต่ในโทรทัศน์บอก
ดูไปแล้วก็พูดไปจินตนาการไป
ใช่ค่ะ
ไม่เคยเห็นอยู่คนหนึ่งอะที่เขามาให้หมื่นหนึ่ง
ครับ
ที่บอกว่าขายที่แล้วเอามาให้น้องหมื่นหนึ่ง
ครับ
เราก็แบบไม่ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่หรอก
อืม
ครับ
เราก็เอามั่งอุ๋งอิงอุ๋งอิงถ้าแม่ขายที่ได้นะ
ครับ
แม่จะให้ลูกเลย
หมื่นหนึ่ง
เขาว่ามัน
แสนหนึ่ง
เท่าไหร่นะ
แสนหนึ่งค่อยๆค่อยๆ
แสนหนึ่ง
เบา
หนึ่งแสน หนึ่งแสน
บาท
ๆว่า
แสนหนึ่งก็คือวันนี้จะเอาเงินมาให้น้องแสนหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาคนคิงลูกเลย
มาแล้ว
โอ้ยขนลุก
เตรียมมาแล้ว
แล้วเราอยู่บ่ไปคล้องมาไหลพร้อม
ไม่ไม่คล้องก็ก็
เราจะเอาเงินให้ซื่อๆขอกอดเทอนึงว่าซั่น
เอาเงินแล้วก็ ขอกอดน้องแล้วก็เดี๋ยวกลับ
ก็คือตอนนี้ก็คือบทสรุปก็คือขายที่ได้แล้วตามตามใจปรารถนาแล้ว
ใช่ก็เนี่ยเตรียมมาเนี่ยละ
เตรียมมาแล้วเนี่ย
ฝาพี่น้อง เดี๋ยวผมขอดูหน่อยได้ไหมครับ พี่น้อง อันนี้คือของจริง ปาด
กับ
ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ
ค่ะเดี๋ยว
ค่ะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงเดี๋ยว
จะให้
ค่ะ
เดี๋ยวได้เจอน้องครับ
เพราะว่า
ปะคนคิงลูกเลย
แกแล้วบอก
ปาดค่อยขนลุกเลยคุยเอ
ก็เรียกว่าขนลุกนี่คือเมื่อกี้มาเนี่ยบอกห้วยเราจะเข้าตรงไหนนะเราจะต้องไปหาข้างหลังเนาะแล้วแบบกว่าจะเข้าถึงน้องอ่ะต้องบอกไปยาก
เออไม่แล้วยังบอกเลยว่า นี่ ยังกลัวว่าเอ๊ะเราจะเจอได้ไงก็บอกว่า จริงๆขอให้ขอ
มาใกล้ๆ
วนไปอนุสาวรีย์มาแล้ว
ให้แม่ไอ้นี่นะ
ครับ
ค่ะ
ขอให้แม่เจอใครก็ได้ที่แบบว่าตามบ้านตามมาเจอ
โอ้ใจเย็น
โอ้ครับใจเย็นคุณแม่ใจเย็นครับ
เย็น
เนี่ยความ
แม่ดีใจ
ใจเย็น
ปลื้มใจความ
ปั่นปั่น
เดี๋ยวได้เจอน้อง
ปิตินะพี่น้องเนาะ
จนไม่ได้พักผ่อนเลยจะ
อื
ปั่นยอดวิวให้น้อง
มดูน้องมานานหรือยังครับ
ผมผมยังขนลุกเลย
ตั้งแต่มันเด้งมาตั้งแต่ที่เขามาออดิชั่นอ่ะ
ดีใจนะดีใจแทนคุณแม่นะ
เหมือนกัน
อ๋อ ครับ
ไม่เคยดูหมอลำแล้วไม่ใช่คนอีสาน
ครับ
อืม
อ่า
นี่พี่พี่ที่บ้านเนี่ยยังงงเลย
น้องสาว
ครับ
เขาเขาเขาดูได้ยังไง
เขาแชร์ เขาไม่เขาไม่เข้าใจว่าดูได้ไง
ติดตาม story เรื่องราวตั้งแต่วันมาสมัคร
ไม่รู้มันติดอ่ะ
ทีนี้ก็ดูมาตลอดเลยใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
แถมพาผัวดูไปด้วย
เอาไว้บ่ได้พี่น้อง
อืม
เออจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
โอเคครับนี่นะครับก็คือผมก็เอาเป็นบางช่วงบางตอนของ เอ่อคลิปมาฝากเนาะก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณคลิปต้นฉบับจากช่องเสี่ยนนท์นะผู้ใด อยากเบิ่งคลิปเต็มตามไปเบิ่งที่ช่องเสี่ยนนท์ได้เลยครับผม นี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์เนาะพี่น้องในหลายๆเรื่องในหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับคนรอบข้างคนที่ รู้จักอีหลาคนที่เบิ่งอีหลาเนาะพี่น้อง แล้วของผมก็คือก็มีอีกหนึ่งเหตุการณ์ในพี่น้องจังเรื่อง โอ้หลายเหตุการณ์อยู่พี่น้อง สำหรับตัวผมนะ อ่าเรื่องขายรถแน่แล้วก็ หลายๆเรื่องพี่น้องหลายๆเรื่องอยู่ ครับ อืม นี่แหละครับพี่น้องก็คือ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะสำหรับ ไอ้ความเชื่อไผความเชื่อมันเนาะ ก็ห้ามความคิดกันบ่ได้สำหรับผู้ใดที่บ่เชื่ออันนี้ก็บ่ว่ากันครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นคลิปเอาคลิปดีๆมาฝากพี่น้องเนาะกะตอนนี้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งมื้อนี้กันมื้อนี้นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่หลังเองเขามีงานอยู่ที่ โค้งคาวาซากิ ตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับผม พี่น้องผู้ใดอยู่ระยองหรือว่าอยู่ไกลก็ไปกำลังใจอีหลาไปกำลังใจบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้นะครับเนาะ ก็ ไปกำลังใจกันหลายๆครับผู้ใดที่ไปบ่ได้ครับพี่น้องมีกลุ่มปิดครับผมเอ่อทักไปที่เพจ Facebook สาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็บัตรหนึ่งวันหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท สามวันสามร้อยสามสิบสามบาท แล้วก็หกวันหกร้อยหกสิบหกบาทครับพี่น้องครับ นี่ก็คือ ราคาบัตร ในกลุ่มปิดนะครับผมผู้ใดที่ไปหนางานบ่ได้ครับพี่น้อง อ่า เดี๋ยวผมจะเอาคิวงานขึ้นให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม คิวงานเดือนนี้ที่เหลือ อ่า เนี่ยครับพี่น้องครับ ก็คือทั่วกทมนะครับจนฮอดวันที่สิบห้าครับผมพี่น้อง วันอ่ามื้อสุดท้ายอยู่ที่ปราจีนบุรีเนาะ อ่าพอ พอจบจากปราจีนปุ๊บก็จะกลับมาบุรีรัมย์ อ่าวันที่สิบหกนี่อยู่จังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้อง อยู่ไกลบ้านผมคันแม่นจากบ้านผมไปประมาณสี่สิบโล อืมจังอยู่บ้านผมนี่ห่างจากลำไบมาดเนาะ เดี๋ยวผมเบิ่งก่อนว่า เอ่อ ผมรู้จักบ่ บ้านนี้ หนองกระทิงหนองกระทิงบ่รู้จักครับ <laughs> แต่ว่าไปแน่นอนครับพี่น้อง กะ ผู้ใดอยู่บุรีรัมย์ อยากไปเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปหาอีหล่าไปหาบอสโจ มาเจอกันวันที่สิบหกได้ครับพี่น้องครับ กะผมก็สิไปคือกันกะมาพ้อกัน คันแม่นพ้อกันอยู่ใดนะพี่น้องคันพ้อผมอยู่ใดก็สามารถทักทายหรือว่ามาคุยกันได้ครับผมกะจัง ทัวร์กทมรอบบางหันนะครับที่ผมไปก็ ดีใจหลายครับพี่น้องมี พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆคนมา เอ่อทักทายจำผมได้ก็โอ้ดีใจหลายแล้วก็ มีพี่คนหนึ่งครับพี่น้องจังที่ผมซื้อบัตรไปเนาะซื้อบัตรบุญกฐินบัตรแข็ง เอ่อมีแล้วบัดนี้ผมซื้อบัตรไปแม่นบ่ผมเว้าบอกว่าผมเฮ็ดคลิปไปบัดนี้ผมเฮ็ดคลิปบอกว่าเอ่อเดี๋ยวผมสิแจกใบหนึ่งผมซื้อมาสองใบเนาะผมสิแจกพี่น้อง เอฟ ซี ใบหนึ่ง อืมแต่ว่าตอนนั้นนี่ผมยังยากอยู่บ่ทันได้แจก แล้วบัดนี้มื้อนั้นนี่ประมาณช่วงเวลาประมาณ เที่ยงคืน ผมย่างออกมาซื้อน้ำอยู่ข้างนอกมากินน้ำมานั่งเล่นข้างนอกพักเมื่อย มีพี่ๆที่อยู่ระยองล่ะครับเพิ่นทักมาว่าเสี่ยเอ็ม เอ่อบัตรเอาไปให้ให้คนอื่นไปไปให้ไผไปไปว่าซั่นก็คือดีใจหลายเพิ่นเห็นคลิปนี้ของผมอ่าเพิ่นก็เลยฮู้ว่าผมสิแจกแล้วก็เพิ่นถามว่าแจกไผไปไป ผมก็เลยเอ้าบ่ทันได้แจกครับพี่เดี๋ยวผมให้อ้ายเลยอ่าแล้ววันนี้ผมก็เลยได้ลง เอ่อลงในชุมชนไปเนาะโพสต์โพสต์ภาพ ไปในอ่า YouTube เนี่ยก็ขอแสดงความยินดีกับพี่นำขอให้พี่ได้โชคก้อนใหญ่ เนาะเพราะว่าบัตรแต่ละใบเนี่ยมันสิมีเลขแล้วก็อ่า ก็สิมีโชคนะครับจับโชคจับรางวัลเนาะก็ขอให้พี่ได้รางวัลเนาะ โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ